วันนี้ครับ ฟุตบอลที่นัดหยิบยกมาฝากไม่มาตามนัด ผมจะลาออกจากวงการฟุตบอลทันทีครับ 3 คู่ครับที่น่าเลือกเชียร์เอาไปเน้นๆ ใส่หนักๆกันได้เลยครับ กับโปรแกรมฟุตบอล ประจำค่ำคืนวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ครับ แน่นอนครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอล บทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับ และหยิบยกในคู่ที่น่าเลือกเชียร์น่าเน้นๆ ใส่หนักๆ เอามาฝากพี่ๆ FC หน้าช่องแบบนี้ เป็นประจำทุกวันอย่างแน่นอนครับ ถึงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ในเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลเอง จะค่อนข้างพลิกโผในหลาย ๆ คู่ไม่มาตามนัด ไม่เป็นไปตามบทวิเคราะห์ครับ แต่สำหรับค่ำคืนวันนี้ ถ้าวันนี้ครับ ฟุตบอลที่นัดหยิบยกมาฝากไม่มาตามนัด ผมจะลาออกจากวงการฟุตบอลทันทีครับ ล้อเล่นนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยครับ จะเจอกับนัทครับ กับวันนี้ 3 คู่ที่จะหยิบยกเอามาฝากหน้าช่อง และจัดให้ทุกท่านเอาไปเทหน้าตักกันจะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ อียิปต์พรีเมียร์ลีกครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างชามาแลกเองครับ วันนี้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมผู้มาเยือนอย่างเอลโกนา FC ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้เจ้าถิ่นอย่างชามาแลกครับถูกมองว่าเหนือกว่าครับ1ตรงได้เฮเล็กๆครับ2ตรงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมา เจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับคู่นี้เองแล้วครับนัดแนะนำให้เทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างชามาแลกได้เลยครับ เจ้าถิ่นอย่างชามาแลกเองครับเกมล่าสุดอาจจะเพิ่งพลาดท่าแพ้มา 2-1 แต่ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีครับ 5 เกมหลังสุด ชนะไป 2 เกมเสมอ 2 และแพ้ 1 เกม และวันนี้ครับแน่นอนครับ ความได้เปรียบที่เล่นในถิ่นและสถิติการเฝ้ารังเหย้าของชามาแลกเองมีผลงานที่โดดเด่นเสียเหลือเกิน 5 เกมหลังสุดในถิ่นเก็บชัยไปถึง 3 และเสมอ 2 เกม สวนทางกับผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านของเอลโกนา FC ที่ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยชามาแลกเองที่เพิ่งพลาดท่าแพ้มาครับวันนี้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองเจอทีมฟุตบอลรองบ่อนกว่าแบบนี้ นัดมองว่าชามาแลกน่าจะต้องเอาเกมนี้ครับเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีม ด้วยการเปิดบ้านครับอัดทางด้านของเอลโกนา FC กลับออกไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้เองแล้วครับทั้งในเรื่องของกระแสภาพรวม ความได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับสถิติและฟอร์มแล้วทางด้านของชามาแลกเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านจริงครับสำหรับคู่นี้แล้วให้เทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างชามาแลกได้เลยครับสวิตชาเลนลีกครับเจ้าถิ่นอย่าง FC ทูนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูซี่ครับสำหรับคู่นี้เองแล้วก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้เจ้าถิ่นอย่างทูนเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนกับโจทย์ที่เปิดมา 1 ตรงได้เฮเล็กๆครับ2ตรงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายใน ภาพรวมครับและความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับคู่นี้เทหน้าตักครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างทูนได้เลยครับทูนเองภาพรวมช่วงหลังมีผลงานที่โดดเด่นมากครับเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆแล้วและวันนี้ครับยังได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองสถิติการเฝ้ารังเหย้าเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ5เกมหลังสุดเสมอไปแค่1เกมและเก็บชัยชนะไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองครับส่วนทีมเยือนอย่างอูซี่อยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจทรงบอลไม่มีครับ5เกมหลังสุดทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ1เกมและแพ้ไปถึง4เกมวันนี้ยังเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยสถิติการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยโอ้โหอยู่ในโจทย์อยู่ในช่วงที่กำลังแย่งจริงครับ5เกมหลังสุดในบททีมเยือนของอูซี่เองเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมและแพ้ไปถึง4เกมในเรื่องของเกรดฟุตบอลมาตรฐานฟุตบอลความได้เปรียบที่เล่นในถิ่นบวกกับกระแสวันนี้เทเจ้าถิ่นอย่าง FC ทูนแบบเต็มตัวเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แล้วเลือกเชียร์ไม่ยากครับเทหน้าตักไปที่ FC ทูนได้เลยครับ บราซิลซีรีบีครับเจ้าถิ่นอย่างซานโตสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรซิเฟ่ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างซานโตสเหนือกว่าแบบชัดเจนครับกับโจทย์ที่เปิดมา1ตุงครับได้เฮเล็กๆ2ตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของความพร้อมกระแสภายในภาพรวมต่างๆแล้วสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างซานโตสได้เลยครับผลงานของซานโตสในช่วงหลังยากเหลือเกินครับที่ใครจะหยุดอยู่ครับ5เกมหลังสุดของซานโตสเก็บชัยชนะไปถึง3เกมเสมอ2เกมนับว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นจริงๆและวันนี้ยังมีโอกาสได้เฝ้ารังเหย้าสถิติการเฝ้ารังเหย้าของซานโตสครับในช่วงหลังแข็งแกร่งและก็ดุดันเสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยซานโตสเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง5เกมติดๆครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรซิเฟ่ครับผลงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้ครับ5เกมหลังสุดเรซิเฟ่เองไม่แพ้กับใครเลยครับเก็บชัยชนะไป2เกมเสมอ3เกมวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่5เกมหลังสุดในบทเกมเยือนเรซิเฟ่เองก็พลาดท่าแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับแต่เมื่อเอาปอนต่อปอนมาเปรียบเทียบกันแล้วจริงครับนัดยังมองว่าความแข็งแกร่งในบ้านของซานโตสขุมกำลังและระบบทีมครับและกระแสวันนี้ยังไหลไปที่เจ้าถิ่นอย่างซานโตสเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้เลือกเชียร์ซานโตสด้วยกระแสและความแข็งแกร่งในบ้านครับเทหน้าตักไปที่ซานโตสได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นตรงกันกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับส่วนตัวเน้นตัวหนักตัวการันตีชุดอัลบั้มต่างๆอยากได้เน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องเปิดใจเข้ามาในครอบครัวในหมู่บ้านของนัดได้เลยครับทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับขอให้พี่ท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขและเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ